สวัสดีค่ะทุกคนนิดนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2022 ค่ะ ก็ภาษาญี่ปุ่นก็คืออาเกมาชิเตโอเมเดโตโกไซมัส วันนี้คอนเทนต์เราก็คือ <laughs> เกี่ยวกับของขวัญที่นิดให้ตัวเองนะคะ ซึ่งก็คือถุงโชคดีนั่นเองค่ะ ตอนนี้มันมานอนอยู่ข้างๆนี้แล้ว พูดว่าถุงโชคดีแต่ไม่ใช่ถุงนะอันเนี้ย <laughs> มาเป็น ลังเลย กล่องลังเพราะว่ามันมีหลายชิ้นมาก ก่อนจะพูดถึง กล่องโชคดีของนิดเนาะ เดี๋ยวเราจะเล่าประวัติสักเล็กน้อยเกี่ยวกับถุงโชคดีว่าเหตุผลว่าทำไมถึงมีแล้วมีที่มาจากอะไรเนาะ ก็คือย้อนไปนะคะในสมัยเอโดะอะค่ะ มีร้านกิโมโนร้านหนึ่งที่ชื่อว่าอิจิโกยะนะคะ ปัจจุบันก็คือห้างมิสโกชินั่นเองค่ะ คือเขาแพ็ค ผ้ากิโมโนที่เหลือ ใส่ในถุงแล้วก็วางขายในช่วงที่ มีงานเซลล์ กิโมโนสำหรับฤดูหนาวเงี้ยค่ะ แล้วจากนั้นน่ะห้างที่ชื่อไดมารุยะไม่ใช่ห้าง ตอนนั้นยังเป็นร้านกิโมโนไดมารุยะ ปัจจุบันเป็นห้างไดมารุนะคะ เขาก็มีการทำแคมเปญเหมือนกันเนี่ย แล้วจากนั้นมาเหมือนกับมันก็เลยกลายเป็น ค่านิยมเนี่ยร้านกิโมโนร้านอื่นก็ทำตามแล้วมันก็ขยาย วัฒนธรรมไปทั่วประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรแน่นอนว่า ถุงโชคดีเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็ในสมัย1970นะเนาะก็มีการระบุว่าเริ่มมีการให้ lucky bag เนี้ยเป็นของขวัญ แล้วในนั้นก็จะมีพวกแบบของเล่นอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยอยู่ในนั้น สรุปก็คือไม่รู้ว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ถัดไปนะคะ ที่มาว่าทำไมถึงมี Lucky Bag ในมุมมองของร้านค้า ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กัน ถ้าเกิดว่าคุณทำงานอยู่ในบริษัทพวก production อย่างเงี้ย ผลิตของที่จับต้องได้ คุณจะรู้ว่า store ก็มีค่าใช้จ่าย การเก็บสต็อกของไว้เงี้ยค่ะ ก็ต้องเสียค่าโกดัง เสียค่าดูแล เสียค่าควบคุมสต็อกนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีสินค้าที่ขายไม่ออกอยู่ในสต็อกเยอะๆ มันไม่ได้เป็นผลดีต่อร้านค้าเลย ผู้ขายก็จะต้องการที่จะระบายสินค้าออกสต็อก เพื่อให้กลายเป็น cash เงินสดอย่างเงี้ยออกมาหมุนเวียนธุรกิจตัวเอง เขาก็จะต้องการที่จะทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการที่มีสินค้าเหลือสต็อกเยอะๆปุ๊บอะก็ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยจะขายยังไงค่ะนิดไม่รู้นะคะว่าประเทศอื่นเป็นยังไง แต่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีค่านิยมว่า เขาไม่ได้รู้สึกว่าเวลาซื้อของอะจะต้องซื้อของที่ราคาถูก คือคนญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะ แบบให้ความสำคัญเกี่ยวกับ สิ่งเล็กๆน้อยๆ detail อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นที่ญี่ปุ่นก็จะมีพวกแบบ select shop อย่างเงี้ยแบรนด์แบบ private อย่างเงี้ยเยอะมาก แล้วมันก็เลยมีการ เหมือนกับเป็นเรื่องเล่าอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าร้านไหนอะที่เซลล์เยอะๆอะหรือว่าเซลล์ในช่วงที่มันไม่น่าจะเซลล์อะคือร้านนั้นน่ะ น่าจะมีปัญหาละอย่างเงี้ย คือของขายไม่ออกไงก็เลยต้องเอามาเซลล์ ดังนั้นมันก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดีต่อร้านค้าอย่างเงี้ยค่ะ ร้านค้าก็เริ่มคิดว่าถ้าจะไม่แค่เซลล์อะไม่ใช่การเซลล์เพื่อให้เสียภาพลักษณ์ตัวเองอะ ควรจะทำยังไงเขาก็บอกว่างั้นก็ขายถุงให้มันอยู่ในถุงโชคดี เอาพวกสินค้าที่ค้างสต็อกอะมาแพ็คแพ็คแพ็คสุ่มอย่างเงี้ยแล้วก็ขายให้ลูกค้า แล้วก็ปิดไว้ ก็คือไม่อยากให้เห็นอะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่ามีเหมือนกันการ ร้านที่กลัวลูกค้ามาเคลมอะค่ะเขาก็จะโชว์ว่าในนั้นน่ะมีอะไรบ้างอย่างถุงโชคดีที่นิดซื้อมาวันนี้เขาก็โชว์นะว่าเราจะได้อะไรแน่นอน นิดถึงซื้อไง แล้วมันก็มีประเด็นว่า เปิดถุงโชคดีออกมาแล้ว รู้สึกว่าเฮ้ยมัน ราคาไม่น่าจะถึงมูลค่าไม่น่าจะถึงไอ้ราคาที่ตัวเองซื้อเลยอะ อันนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้อะเนาะมันก็แล้วแต่ร้านเนี่ยแต่ว่าเขาก็พูดว่า ร้านค้าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะทำกำไรจากการขายถุงโชคดีจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาคือการระบายสต็อกแค่นั้นเองค่ะ ญี่ปุ่นเนี่ย เวลาจะทิ้งอะคุณก็ต้องเสียเงิน ยิ่งของใหญ่ๆของเยอะๆเนี่ย บางทีต้องจ้าง พวกที่เขาเป็นคนรับจ้างเขาทิ้งอะค่ะ มาช่วยแล้วเราก็ต้องจ่ายเงินให้เขาดังนั้นร้านค้าก็ต้องเลือกอะว่าจะเสียเงินเพื่อเก็บ สต็อกหรือว่าเสียเงินเพื่อทิ้งของที่ขายไม่ได้สต็อกนี้อย่างเงี้ยเขาต้องเลือกเอาอะการขายถุงโชคดี ก็ถือว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวสำหรับร้านค้า แล้วก็แน่นอน ไม่เสียภาพลักษณ์ด้วย ตัดกลับมาที่นิด นิดซื้ออะไรมาแล้วทำไมถึงซื้อ นิดซื้อถุงโชคดี กระเป๋าแบรนด์กระเป๋าแบรนด์เนมมาค่ะ ชื่อว่า Kate Spade นะคะ นิดชอบ Kate Spade มากด้วยความที่มันคิคุอาโนเนะมุงมิงอะแต่ว่ามันก็ยังมีความ formal อยู่ เราก็เลยชอบแบรนด์นี้มาก แล้วทำงานปีที่ 6 แล้วไง ก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย จะต้องมีกระเป๋าที่เราชอบมากๆสักใบอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกแบรนด์ Kate Spade แล้วตอนที่เข้าไปดูอ่ะ มันมีกระเป๋าใบหนึ่งถูกใจมากเป็นสีดำลดจาก80,000 เยนและ40,000 เยน ก็รู้สึกว่าอยากได้ แต่ก็เอ๊ะเดี๋ยวหาต่อละกัน จากนั้นก็ search ไปเรื่อยๆ จนมาเจอถุงโชคดีของ Kate Spade ค่ะ มูลค่าของถุงโชคดีนี้ก็คือ 330,000 เยน นะคะ ของที่อยู่ในนี้จะมีราคาถึงไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนราคาที่ซื้อมาก็คือ 55,000 เยนค่ะ ถุงโชคดีนะคะ เขาก็มีการันตีบอกอยู่แล้วว่าจะได้กระเป๋าสีดำใบหนึ่ง ซึ่งนิดดูแล้ววันนี้ก็อยากได้ แล้วก็มีต่างหูที่ได้อีกแน่นอน นิดก็เลยไม่เอาละกระเป๋าไปที่อยากได้ แล้วก็มาซื้อถุงโชคดีนี้แทน เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่า ใหญ่มาก ขอขยับเข้ามาก่อน ตื่นเต้นอะ เปิดแล้วนะ ว้า สุด มาแล้วจ้า มันจะมีอะไรอยู่ข้างใน พอแกะออกมาก็เป็นถุงโชคดี นี่แหละมันถึงเรียกว่าถุงโชคดีแตนแตนแตน เฮ้ยตื่นเต้นอะ เฮ้ยตื่นเต้น เอา ล็อก จะเปิดแล้วนะ จับ มีอะไรบ้างติ๊กตอก เยอะ อ่ะ ชิ้นแรก แตนแตน นี่เลย เป็นกระเป๋าสีดำ ที่นิดบอกว่ามันมีแน่นอน ก็ปังอยู่นะ แล้วก็ข้างใน นี่ มีสายให้ด้วย เนี่ยค่ะ เป็น สายยาว แล้วก็ เป็นกระเป๋าหนัง ใบเล็กประมาณนี้ ก็ใส่ A4 ไม่ได้ แต่ว่าก็ใช้เป็นกระเป๋าไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ มีรูหนึ่ง สองข้างในที่เป็นซิป แล้วจากนั้นก็เนี่ยมีด้าน สายถอดได้ก็จะเป็นกระเป๋าแบบ ถือมือหรือว่าจะใช้สะพายอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แตนตะแดนโอ้โหลายดอกเลยอะ อะไรเนี่ย โอ้ยแต่ก็น่ารักนะ ได้อยู่ กระเป๋าลายดอก อุ๊ย เอ๊ะอะไรอะ มีแบบเหมือนเป็นกระเป๋าด้านในอะค่ะให้และนี้ก็เนี่ยมี เน็ตให้ด้วย เอาไว้ใส่ของ มันกระเป๋าแม่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกป่ะวะ <laughs> ดูทำไมมันเหมือนเลยอะเนี่ย ก็คือเป็นซองที่ใส่อยู่ในกระเป๋าใบนี้อีกทีนึง ด้านในอะค่ะ ก็แบ่งเป็นช่อง แบบอู้ คือมีอาจจะไม่เห็นอะแต่ว่ามันก็มีช่องแบบหลายช่องอยู่เหมือนกันนะ ถือว่าเป็นกระเป๋าอเนกประสงค์เลยอะ เราก็คงจะใช้ใบนี้เหมือนกัน แล้วก็มีที่อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ สองด้านเลย ดูดิ แล้วก็แถมสายสะพายไหล่ให้ด้วย โอ้โห นี่ สะพายเอาไว้ไปทะเล กระเป๋าถือใบที่3ว้า สีน่ารักอะ สีฟ้า เฮ้ย เราว่าเราได้ทุนคืนละ อุ้ยชอบอ่ะ เหมือนกันค่ะ เป็นกระเป๋า ก็คือถือมืออย่างนี้ได้เนี่ย แล้วก็มีสายให้เหมือนกันด้านใน ก็ เอามาต่อ เฮ้ย เราชอบสีฟ้าดีมาก มันคือสีฟ้าแบบสีฟ้าเหมือนฟ้าทิฟฟานี่อะแต่ว่าสีจางกว่าหน่อยนึง น่ารัก เหลืออีกค่ะ กระเป๋าตังค์ ว้า เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ชอบหมดทุกชิ้นเลยอ่ะ โอ้ย น่ารักอ่ะ เฮ้ย กระเป๋าเล็กคืออันเนี้ยไปเอาเลทมาแล้วก็เล็งหลายรอบมาก เฮ้ย สีชมพูน่ารักอ่ะ คือเราชอบสีชมพูมากๆเลยอ่ะ อุ้ย เล็งมาหลายรอบมาก คือมันก็แบบเวลาเราไปงานแต่งงานอย่างเงี้ย คือเพื่อนแต่งงานเยอะกันเลยไง ให้ตายเหอะ ซาร่า <laughs> น่ารัก ถัดไปกระเป๋าจิ๋ว ต้องทำยี่ไหม มองไม่เห็นหรอกไม่ต้องดูดูไกลๆนี่ เข้ากันกับอันเมื่อกี้ แล้วนี่ก็ใส่คอย พวกเหรียญอะไรเงี้ยเนาะ ไหนลองดิ เดี๋ยวเข้าชุดกัน นี่ ใส่เข้าไป เป๊ะ <laughs> โอ้ แล้วก็เป็นกระเป๋าตังค่ะ มีที่ใส่เหรียญ นี่ แล้วก็มีที่ใส่บัตร น่ารักอ่ะ แล้วสีแบบสุภาพนะ สุดท้ายที่เราบอก นี่ไงต่างหู เป็นต่างหูแบบหนีบ เป็นต่างหูรูป เดซี่ เอ้ยไม่ใช่ดิ มันเรียกว่าดิสโก้แพนซี่ ค่ะก็เปิดถุงจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มาถามถึงความพึงพอใจของนิดดีกว่า ถ้า เต็ม10ให้100อะ เพราะรู้สึกว่าทุกอย่างอะ <laughs> มันถูกใจนิดมากค่ะ และนิดก็รู้สึกว่านิดใช้ได้ทุกชิ้นเลย แล้วเราควรซื้อกล่องสุ่มหรือถุงโชคดีไหมอย่างเงี้ย นิดคิดว่า มันแล้วแต่คนนะคะ อย่างตัวนิดอะเคสนิดก็คือเราเห็นว่ามีกระเป๋า1ใบแล้วที่เราอยากได้แน่นอนแล้วมันใช้ได้จริงเงี้ย แล้วกระเป๋าใบที่อยากได้เงี้ยมัน 40,000 เยนนะเนาะ ถ้าซื้อเซตนี้เราก็อาจจะได้ของอย่างอื่นเพิ่มมาด้วยเงี้ย แล้วพอเปิดมามันก็คุ้มเงินที่เสียไปจริงๆเงี้ย เพราะฉะนั้นก็บอกตรงๆว่าแนะนำไม่ได้อะค่ะ เราก็ต้องใช้ ความรู้สึก <laughs> แล้วก็หาข้อมูลเงี้ยเนาะว่าแบรนด์นั้นเป็นยังไงอย่างเงี้ยแล้วดูว่าน่าจะมีของแบบไหนออกมาอย่างเงี้ย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะซื้อกล่องสุ่มหรือถุงโชคดีแล้วได้ของถูกใจกันนะคะ แต่เป็นไปได้ก็เก็บเงินแล้วซื้อของที่เราอยากได้จริงๆอ่ะ ไปเลยดีกว่า นี่แนะนำแบบนั้นมากกว่า วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ Sumi Japan ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ไปใช้กระเป๋าก่อน <laughs> คือจะบอกว่าวันนี้จะไปกินข้าวกับนาย จะไปกินอาหารจีน เราก็จะใช้กระเป๋าที่เพิ่งเปิดเมื่อกี้ เย้